ตักเก สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ ในคณิตศาสตร์แยกบทเรียนนะครับ เล่ม1/6นะ มาดูต่อกันเลย เปิดมาหน้า 22 ครับผม หน้า 22 ครับผม หน้า 22 ครับผม ทำไมต้องพูดซ้ำๆนะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ดูนี่ครับคุณน้อง ข้อนี้เขาให้ลูกบวกเศษส่วนนะครับ ถ้าคิดแบบคนปกติ ทำยังไงพี่แป๊ก เอา1คูณก็เอา1คูณก่อนอย่างนี้โยงเส้นตามครูแป๊กเร็ว1คูณ1ส่วน1 1คูณ1ส่วน2ใช่ไหมตอนนี้ก็3คูณ1ส่วน2 3คูณ1ส่วน3 5คูณ1ส่วน3นะครับ ซึ่งถ้าลูกคิดตามปกติเนี่ยเขาจะเอาตัวเลขข้างหน้าเข้าไปคูณตัวบนทุกอันนะครับ ได้แบบนี้ครับ โอ้ยเสกฟุบขึ้นมาเลยครับ เอาจดก่อนเร็วจดก่อนไม่ต้องรีบนะครับ1คูณ1ส่วน1ได้1ส่วน1 1คูณ1ส่วน2ได้1ส่วน2 1คูณ1ส่วน3ได้1ส่วน3 3คูณ1ส่วน2ได้หลับดีกว่าเอาไม่ใช่3คูณ1ส่วน2ได้3ส่วน2 3คูณ1ส่วน3ได้3ส่วน3 5คูณ1ส่วน3ได้5ส่วน3โอเคไหมครับ เสร็จแล้วให้ลูกสังเกตอย่างนี้ครับ1ส่วน1เนี่ยมันได้1ได้1ส่วน1ใช่ไหมแต่1ส่วน2เนี่ยมันมี2ชุดใช่ไหมไอ้ส่วน2มี2ชุด ชุดหนึ่งเนี่ยคือ1ส่วน2อีกชุดหนึ่งคือ3ส่วน2พอบวกกันเนี่ยจะได้4ส่วน2โอเคไหมบวกกันได้4ส่วน2พอมาดูอีกชุดหนึ่ง1ส่วน3 3ส่วน3 5ส่วน3บวกกันได้9ส่วน3แล้วถ้าลูกสังเกตเนี่ย1หาร1 4หาร2 9หาร3มันหารลงนะได้1 2 3พอดีเลยตอบ6โอ้โหสวยงามครับ สวยงามช้างยิ้มเลยข้อนี้นะครับ1ส่วน1ได้1 4ส่วน2ได้2 9หาร3ได้3นะครับตอบ6ครับโอเคไหมครับทีนี้ครูแบ็กมีเทคนิคครับผมถ้าลูกเจอโจทย์ประเภทอย่างนี้ครับเศษส่วนมาแบ่งเป็นชุดๆอย่างนี้ครับแล้วมีตัวคูณข้างนอกเป็นเลขคี่นะตัวคูณข้างนอกเป็นเลขคี่แบบเนี้ยแล้วข้างในก็เรียงกันอย่างเงี้ยให้ลูกนับเลยว่ามันมีกี่วงเล็บ มี3วงเล็บก็1 2 3อย่างนี้เลยถ้า4วงเล็บก็1 2 3 4นึกออกใช่ไหมใช้สูตรลัดกันไปเลยโอเคไหมครับแต่เราต้องดูวิธีการก่อนว่าในความเป็นจริงเขาทำยังไงก็คือการคูณแล้วก็จัดกลุ่มนะครับมาดูข้อด้านล่างครับนี่ฮะจัดเลยครับสูตรลัดเลยครับคุณพี่ถามว่าพี่แป๊กรู้ได้ยังไงอ่ะว่าเป็น1บวก3 4 5มันมี5วงเล็บครับ5วงเล็บ1วงเล็บเรียกว่า1ชุดนี่อีก1ชุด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 5ชุด5ชุด1 2 3 4 5บวกกันตอบ15โอ้โหหล่อหล่อไปเลยหล่อหล่อไปเลยโอเคไหมโอเคนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะ นะครับจดให้เรียบร้อยนะ เขียนให้สวยงาม ตรงข้ามกับหน้าตาอันขี้ริ้วขี้เรเอาไม่ใช่นะครับตรงนี้ผ่านนะครับจดเสร็จแล้วดูหน้าถัดไป จดไม่ทันพอดไว้ หน้าถัดไปอุ้ยตายควายยิ้มอุ้ยตายควายยิ้ม มีกี่ชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แสดงว่าข้อนี้เอา1บวกกันถึง10ครับผมถูกต้องไปทำเองนะ ต่อมาหน้า24ครับหน้า24คืออะไรอ๋อเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว เปอร์เซ็นต์อีกแล้ว เปอร์เซ็นต์แปลว่าส่วนอะไรลูกจำได้ไหมส่วนร้อยนะครับ4ส่วนร้อย5ส่วนร้อย12ส่วนร้อยของแปลว่าคูณครับนี่จัดไปแบบนี้ แบบนี้ฮะ 4% 4ส่วนร้อยของคูณ 5% 5ส่วนร้อยของคูณ 12% 12ส่วนร้อยของคูณ 100,000 จัดไปโอเคไหมครับ หลังจากนั้นให้ลูกนับศูนย์ข้างบนครับ1 2 3 4 5 5ตัว ศูนย์ข้างล่างครับ1 2 3 4 5 5ตัว นะครับที่เหลือคิดเลขครับ4 5 20 20คูณ12ได้240 240ข้างล่างเหลือศูนย์อีก1ตัวก็คือ10นะครับแล้วก็หารกัน0ต่อ0ครับได้24โอเคไหมครับ ยังไม่จบเท่านี้ครับคุณน้อง เขาถามคุณน้องว่า24เนี่ยทั้งหมดนี่คือ24เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ200ครับ แปลว่าเขาต้องการนำ24ไปเทียบกับ200ครับ แล้วการเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คือการทำให้ส่วนเป็น1อะไร100ครับ24ใน200เอา2หารบนล่างได้12ใน100 12ใน100เรียก12%ครับถูกต้อง นะครับ จดให้เรียบร้อยเลย นะครับจดให้เรียบร้อยเลยนะครับ ต่อไป นะครับเสร็จแล้วดูข้อที่2ด้านล่างครับ ข้อ2ด้านล่างเนี่ยเขาให้ลูกหา a ลบ b หาร10ข้อนี้โจทย์คล้ายกับหน้า20ไปดูเอาเองนะครับ ว่ามันมีแนวคิดยังไง ไปดูหน้า20นะครับแบ็คขึ้นโครงไว้ให้เท่านี้ โอเคไหมครับไปดูหน้า20นะ ต่อไปครับดูข้อ3ต่ออันนี้ก็ มีโครงแล้วนะครับดูหน้า6แต่ครูแป๊กขึ้นโครงไว้ให้ครับ a หาร3ได้75เศษ2เขียนครับ a หารด้วย3เท่ากับ 75เศษ2ใช่ไหม ทำจุดอย่างนี้ไว้ดังนั้น a เท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหมไปดูตัวอย่างหน้า6คิดยังไงจำได้ไหม ต่อไป75หาร7ได้ c เศษ5 75หาร7ได้ c เศษ5นะครับ75หาร7ได้ c เศษ5เพราะฉะนั้น c มีค่าเท่าไหร่ โอเคไหมครับ ที่เหลือโจทย์ถามอะไรก็ ไป คิดมานะครับตรงนี้ไปทดในเศษกระดาษเลยก็ได้นะ a เท่าไหร่ c เท่าไหร่เนี่ย นะครับ ต่อไปดูหน้าที่25ครับหน้า25ตรงนี้ผ่านนะครับ หน้า25คืออะไรพี่แป๊กอ๋อครูแป๊กขึ้นโครงไว้ให้ครับ หน้า25เนี่ยมันคือตัวเลขที่มันมีการเคลื่อนที่กัน อย่างมีระบบนะครับเรียกว่าลำดับนะครับ27ไป23 23ไป31เนี่ยลูกสังเกตแล้วว่ามันบวกหรือลบอันนี้มันลบใช่ไหม ลบ4อันนี้มันบวก8ที่เหลือก็ไปต่อเองโอเคไหมครับ ส่วนชุดข้างล่างเนี่ย1บวก2ได้3 2บวก3ได้5เห็นไหม1บวก2ได้3 2บวก3ได้5 3บวก5ได้8แค่นี้ก็รู้แล้วมันไล่ยังไงโอเคไหม ส่วนชุดข้างล่างเนี่ยต้องคิดจากด้านหลัง นะครับคิดจากด้านหลังแล้วกัน บวก15นี่ลองคิดจากด้านหลังนะเขียนหน่อยคิดจากหลัง คิดจากหลัง ไล่กันไป บวก15อันนี้บวก30อันนี้บวก35แล้วที่เหลือน่าจะเป็นอะไรลองสังเกตดูนะครับ แล้วโจทย์ถามอะไรตอบให้ตรงคำถามด้วย นี่หน้าที่25นะครับ ต่อไปครับหน้า25ข้อด้านล่างไปดูหน้า13นะครับทำยังไงไปดูเอง ต่อไปข้อ25ข้อ6หน้า25ครับชื่อเรื่องว่าการถอดตัวคูณร่วมครับตรงนี้จดเลยนะครับ จดเลย คูณ55ทุกตัว ถ้าเมื่อไหร่คูณตัวเดียวกันเนี่ยให้ลูก ถอดออกมาก่อนแล้วค่อยคิดทีหลังสุดได้นะครับ คูณ55ทุกตัวเห็นไหมคูณ55คูณ55คูณ5ก็คูณทีหลัง นะครับคูณทีหลังเลยทีเดียว นะครับแล้วข้างในก็บวกกัน นะครับแล้วก็เอา11กับ55นี่ตัดกันเหลือ5นะครับแล้วเอา5ไปคูณกับด้านใน ซึ่งด้านในจะบวกกันได้เท่าไหร่ 2,555 ใช่ไหม 2,555 แล้วก็คูณ5นะครับ อำนาจแห่งแหวนได้เท่าไหร่ครับ12775โอเคนะครับ โอเคนะครับนี่หน้าที่25ครับ ต่อไปดูหน้าที่26เลยตรงนี้ผ่านนะตัวเอง ผ่านนะตัวเองดูหน้า26เลย เหมือนกันเลยกับหน้า25คืออะไร คือมีตัวคูณที่ใช้ร่วมกัน ตัวคูณใช้ร่วมกันคืออะไร65ขีดเส้นใต้ มี65เป็นตัวคูณหมดเลยแปลว่าเอา65ไปคูณข้างนอกทีเดียว นะครับแล้วก็หาร7เหมือนข้อเมื่อกี้เลยไปทำเองนะครับ ข้อนี้ทำเองนะต่อมาข้อด้านล่าง นะครับข้อด้านล่าง ข้อ8ครับนี่ครับ เขาบอกว่าผลบวกเลขคู่กับผลบวกเลขคี่ต่างกันเท่าไหร่นะครับตั้งแต่1ถึง100เนี่ยนะครับตรงนี้ลูกจดได้เลยนะ1ถึง100เนี่ยมีเลขคู่ก็คือ2 4 6จนถึง100มี50ตัว1ถึง100มีเลขคี่เนี่ย1 3 5จนถึง99ก็50ตัว โจทย์ว่าถามต่างกันเท่าไหร่นะครับถามว่าต่างกันเท่าไหร่เนี่ยให้ลูกลบเป็นคู่จะง่ายกว่า ลบเป็นคู่คู่ นะครับ อย่าลบเป็นคี่คี่ฮะต้องลบเป็นคู่คู่ มันจะง่าย นะครับแต่ถ้าไปบวกกันก่อนลบทีหลังมันจะยากครับ2ลบ1ได้1 4ลบ3ได้1 6ลบ5ได้1 100ลบ99ได้1มี1 1 1อยู่50ครั้งก็ตอบ50ครับง่ายๆเลย นะครับ โอเคนะ ต่อมา ตรงนี้เสร็จไหมครับ จดเสร็จนะลูกนะ ถ้าจดเสร็จแล้วจดไม่ทันพอดเอานะครับถ้าจดเสร็จแล้วดูข้อด้านล่างครับหน้า26การนับเลขศูนย์ต้องแบ่งเป็นกลุ่มให้ดีครับ เขียนตามครูแป๊กนะครับ1ถึง9เนี่ยไม่มีเลขศูนย์เลย ไม่มีเลย10ถึง99มีเลขศูนย์9ตัวมาจากไหนพี่แป๊กเอาดูนิ้วนะครับ10ถึง99มีอะไรบ้าง10 20 30 40นับไปเรื่อยใช่ไหม10 20 30ถึง90มีเลขศูนย์อยู่9ตัว แต่ตั้งแต่1ถึง499เนี่ยถ้าลูกนับรวดเดียวจะลำบากครับนับยาก ตรงนี้ควรต้องแยกแบ่งกลุ่มนะครับ ตรงนี้เขียนหน่อยครับว่านับแบบแบ่งกลุ่ม นะครับนับแบบแบ่งกลุ่มครับ เพราะว่าถ้าลูกนับรวดเดียวเลยมันนับลำบาก นะครับ ครูแบ็คแบ่งกลุ่มยังไงครับ100ถึง199ก่อน มีศูนย์กี่ตัวนับสิ ตรงนี้2ตัวแล้วใช่ไหม2ตัวละ นี่2ตัวละ ใช่ไหม2ตัวตรงนี้อีก1เป็น3อีก1เป็น4นะนับไปเรื่อยๆเลยนับไปเรื่อยๆเลยจนถึง190ว่าเฉพาะเลข0มีกี่ตัว โอเคไหมครับตรงนี้นับเองนะครูแบ็คไม่นับให้นะครับไปนับเอง ครูแบ็คแค่เขียนโครงไว้ให้ตรงนี้0 2ตัว อีก1เป็น3อีก1เป็น4 103 104นับไปให้ครบเลยแต่พอถึง110มันจะกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็นับไปเรื่อยๆเอาเฉพาะเลข0อย่างเดียวว่ามีกี่ตัว พอนับครบเสร็จแล้วนะครับถ้า100ถึง199มีกี่ตัวที่เหลือไม่ต้องคิดครับเพราะเป็นไงกันหมดเท่ากันหมด เช่นถ้าตรงนี้มี5ตัวตรงนี้ก็5 5 5ถ้าตรงนี้มี100ตัวนี้ก็100 100 100เหมือนกันหมดอะนะครับเพราะมันโครงสร้างเดียวกัน นะครับทีนี้โจทย์ถามว่าตั้งแต่1ถึง499มี0กี่ตัวเนี่ยลูกต้องเอาไปบวกไอ้2อันนี้ด้วย คือเอานี่บวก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 นี่ให้หมดแล้วก็ตอบ โอเคไหมครับมันจะเป็นจำนวนศูนย์ทั้งหมด ในหน้าที่26นะครับ โอเคนะตรงนี้เขียนโครงให้เรียบร้อยแล้วไปทำเองนะครับต่อไปครับ หน้า27ครับเปิดหน้า27ตรงนี้จดไม่ทันพอดไว้นะครับ ดูหน้า27ครับ หน้า27เหมือนกันเลยกับข้อเมื่อกี้ครับ เหมือนกันเลยนะครับเพราะนั้นหน้า27เนี่ย ให้พวกเราเนี่ย เดี๋ยวครูแบ็กนับ1 2 3นะแล้วลูกกดพอสแล้วก็จดอันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวครูแบ็กนับ1 2 3จดด้านล่างอีกอันหนึ่งนะครับเอานับ1 2 3กดพอสครับ โอเคครับต่อมาด้านล่างครับเดี๋ยวครูแบ็กนับนะแล้วลูกจดเป็นโครงแล้วไปทำเองข้อนี้ไม่ยากนะครับ หน้า27ครับ1เดี๋ยวเขียนก่อนว่าจบคลิป7ด้วยจบคลิป7จบคลิป7นะครับต่อไปครับนับ1 2 3กดพอสครับโอเค